เอ้ bye bye my friend
บ๊ายบายเลยยกมือบ๊ายบายไง
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น ไปแล้วนะ เราไปทำงานแล้วนะ
เออ ครับเพื่อน
ตอนแรกอะหนูเห็นเขาถือไม้
อืม
หนูก็เลยจะเข้าบ้านแม่พอดี เห็นแวบแวบบอยอยู่กลางซอย มันถือไม้หรือมันถือมีดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยขับมอไซค์ไปดู พอถือไม้เราใส่แว่นตาใส่หมวกแดดมันร้อนนะ
อืม
ก็จำไม่ได้ พอเราถอดแว่นปุ๊บ มันก็เลยบอกเลย เฮ้ยคิดถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนั้นเรารู้สึกไง
ก็เลยแบบ เอ้ย มันทำไมถึง มันเราไม่เจอกันหลายวันด้วยไง
อืมอืม
เออ ใช่ ช่วงนั้นนะไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะที่นี่แล้วคลิปใต้คลิปเนี้ยพี่เห็นมีคนคอมเมนต์ถึงคุณบอยเยอะมากเลยว่าเฮ้ยตาบอยนิสัยดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่พี่นินิสัยดีมาก จนกระทั่งแบบว่าหนูให้เงินให้เงินให้เงินไปอ่ะ แล้วเขาแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามีเดี๋ยวเราเอามาใช้นะ หรือจะให้เราตอบแทนเป็นอะไรดีล่ะอะไรเงี้ยเขาก็ถามกวางแบบนี้นะ
อืม อืมแล้วเขา
อืมกวางก็เลยบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเออ
โอ้แล้วเขาพูดจาน่ารักด้วยเนาะ
อืม ใช่ใช่พี่ <laughs>
อืม คุณคุณกวางรู้สึกยังไงที่เหมือนหมายถึงว่าวันนี้หลายๆคนก็มองว่าภาพนี้ที่เราได้เห็นน่ะคือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหรือว่าเพื่อนจะเปลี่ยนหรือว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า
ค่ะ
เพื่อนอย่างคุณกวางก็ไม่เคยทิ้งเขาหรือว่าแบบไม่ไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรือว่าอะไรแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคุณกวางรู้สึกไง
หนูคิดว่า เขาอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมามากกว่านี้อะไรเงี้ยอืมเราเราก็เป็นเพื่อนก็เห็นกันก็ช่วยช่วยได้เท่านี้เราเรามีกว่าเขาเราก็ให้ให้เขาไป
อืม
ใช่ค่ะพี่ก็นึกนึกแล้วก็สงสารเขาเหมือนกัน
คุณ อืมคุณกวางไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไรเขาเลย
<laughs> ไม่ไม่พี่เหมือนไอ้คลิปล่าสุดหนูไปหาเขาที่ริมคลอง วันนั้นน่ะหนูไลฟ์สดหนูหาไม่เจอวันเขาบอกเลขถูก
อืม
อืมเขาบอกเลขถูก
ฮะบอกบอกหวยเหรอฮะ
เอ้ยบอกหวยงวดที่แล้วถูก กวางอ่าวันที่สิบหกสิบหกกันยากวางเจอเขาช่วงเช้ากวางขับรถออกไปจะไปทำงานเจอผ่านสวนกันพอดีกวางบอกเฮ้ยบอย เขาก็เดินข้ามฝั่งถนนออกมา ไอ้นี้กวางถามเฮ้ยวันนี้วันที่สิบหกอ่ะ ขอเลขหน่อยสามตัวหรือสองตัวก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยบอกว่าสองตัว
อืมอืม อืม
อืมกวางก็เลยอ่ะบอกมาเอาไปสองหกแล้วกัน เองซื้อด้วยนะเว้ยหนูบอกเฮ้ยเลขอะไรเนี่ยเอามาจากไหนมั่นใจแค่ไหนมันบอกมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ
ถูกด้วย
แล้วมันก็บอกว่า ยี่สิบหกเดือนยี่สิบหกเนี้ยวันเกิดวันเกิดวันเกิดบอย
อืม
อืมเขาก็เลยให้เลขสองหกแล้วหนูก็เอาคลิปไปลง
อืม
ติ๊กต็อก
อืม
แล้วก็ถูกกัน
คือ
อืม
อืมให้โชคด้วย
ใช่ให้โชคให้โชคอืม
รู้สึกยังไงคะที่วันนี้ก็หลายๆคนเนี่ยก็เอ็นดูเขาแล้วก็เข้ามาชื่นชมเขาแล้วก็มองว่าเออถึงแม้ว่าภายนอกจะเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีพิษไม่ได้มีภัยอะไรเงี้ย
ใช่ก็อยากให้ทุกคนแบบ เจอเขาในระหว่างทางก็ ใจดีกับเขามีอะไรก็หยิบยื่นให้เขาบ้างอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะกลัวกลัวก็ได้บางทีแบบ มันพูดพูดเสียงดังหัวเราะเสียงดังอะไรคนคนที่ว่าบ้าบ้าไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่ความจริงแล้วเขาก็
ไม่มีพิษไม่มีภัยพี่นิสัยดี
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ